ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มาเจอกัน เป็นคลิปที่ 15 นะ 15สำหรับคลิปนี้ก็เป็นหนังสือรวยทั่วไทยครับ รวยทั่วไทยของอุดมโชคนะครับก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับที่ทำหนังสือดีๆมาให้เราอ่านนะครับ ขอบคุณบรรณาธิการนะครับ ที่ทำหนังสือดีมาให้เราได้ชมกันนะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปมาดูคำเตือนสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวแอดจะสีแดงเนาะ ขอคำเตือนนะครับไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับรวยทั่วไทยนะครับรวยทั่วไทย รวยทั่วไทยก็ที่แอดแนะนำนะครับ ก็ตรงนี้เนาะ เด่นที่1นะวันนี้เด่นที่1 1ก็จะมี1 2 1 6 1 9นะครับรองที่4นะครับ 4 2 4 6 4 9นะครับ ก็ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นเด่นล่างนะครับแต่ว่าเข้าบนทุกงวดนะครับ วันนี้ให้157นะครับ157ก่อนนี้นะงวดที่แล้ว3ไม่เข้านะครับ นี่หลุด พอมาเข้านี่นะครับ360เด่นล่างแต่ว่ามาบนตลอดครับมาบนตลอด แล้วงวดก่อนหน้านั้นนะครับงวดก่อนหน้านั้น356 31นะครับ เข้าที่6เนาะ6 3 5 6 3 1ครับ เข้าไปที่5นะครับเลข5เนาะ ประมาณวันนี้นะ157 157ก็ตรงนี้ก็จะมาบนทุกงวดนะครับ5ตัว1 4 7 5 8 1 4 7 5 8ก็งวดที่แล้วมา2ตัวเลยนะครับ มา2ตัว นี่ก็เกจินะครับจะมาบน1ตัวนะครับ แล้วก็ตรงดาบเหล็กนะดาบเหล็ก เมื่อที่แล้วก็เข้านะดาบเหล็ก304นะ เข้าไปที่4เนาะ ออก646 58นะ ก็งวดก่อนนั้นนะ เข้าที่6เหมือนกันนะ356 31เนาะ ครับเกจิก็เข้าเนาะ เกจิเข้าไปที่6นะ ให้เด่น6กับ9มา6นะ วันนี้เด่น0กับ4มา4นะ มา4แถม6มาอีกตัวหนึ่งนะ6 4นะ วันนี้ก็เด่นที่5กับ8นะ5กับ8นี่157นะ157ประมาณนี้กันเลยนะมานี่กันเลย เมืองสมบัตินะเมืองสมบัติ1กับ5นะ1ก็จะมี12 18แล้วก็52นะ ส่วนตัวกันนะ58 72 78แล้วก็02 08นะ ใครแคปไว้แคปไปดูนะ ที่เหลือแอดตามไม่ไหวนะตามไม่ไหวเยอะเกินนะ สอสะพานนะวันนี้ให้7กับ1นะ7กับ1 72 74 76 79นะ01 21 51แล้วก็71นะ วันที่แล้วให้ล่างขึ้นบนนะ46เนาะ46 6 4 6 5 8ครับ ก็ตามมาต่อนะมันนี้ ใครจะดูตรงไหนก็บอกนะ ว่าวันนี้เยอะจริงแอดไม่รู้ตามตรงไหนนะ ก็โคตรเศรษฐีนะครับโคตรเศรษฐีงวดนี้ให้เด่นบน1กับ5นะเด่นล่าง2กับ9นะ เด่นล่าง2กับ9ก็งวดที่แล้ว เข้า4เด่นที่4นะ ล่างเข้าที่5นะ6 4 6 5 8ครับ โคตรเศรษฐีนะครับ ตามยากนะเล่มนี้ แต่แอดก็พอจับทางได้นะครับจับทางได้ สุขสำราญเนาะอาจารย์สอนสุขสำราญนะครับ เข้าไปที่5บน นี่4กับ6มา4กับ6เลยนะครับ สอสำราญเนาะ6 4 5 8อาจารย์อุดมโชคเนาะเข้าไปที่4 6เนาะ6 4 6 5 8ครับ เข้าไปที่4 6แคปไปดูนะแคปไปดู หมอหนุ่มนะที่แอดอีกแนะนำอีกหนึ่งที่นะหมอหนุ่มเนาะ หมอหนุ่มให้ ดึงเด่นที่4กับ5นะเน้นที่4เน้นไปที่4ที่แล้วไม่เข้านะที่แล้ว หลักหน่วยเข้า ไปต่อ เล่มนี้เทียบไม่ไหวนะเทียบไม่ไหวนะไม่เทียบให้นะ หวยบนดิน VIP งวดที่แล้วเข้าไปที่64นะ หวยบนดิน VIP วันนี้ให้7 71 74แล้วก็79 7ไปกันต่อนะไปกันต่อ มาดูที่โกโต้รุ่งนะโกโต้รุ่ง วันนี้ให้157นะ157เนาะ ที่แล้วให้เข้าไป46นะ วันที่แล้วเข้าไปที่46นะโกโต้รุ่งเนาะ มาตามต่อนะวันนี้157นะ ดึงเด่นมาที่1มาที่หน้านี้เลยนะ บอกว่าเล่มนี้เยอะมากนะเล่มนี้เยอะมาก เอาไปกันต่อนะไปกันต่อใครจะดูตรงไหนนะ เอ็กก็ไม่ได้ตามนะครับเล่มนี้ เพราะว่ามันเยอะนะ ธงทอง หลักสิบหนึ่งหลักสิบ1 2 4 6 9นะ ใครตามอยู่นะหลักสิบ1 2 4 6 9ธงทองนะ รวมพลังนะ รวมทรงพลังนะฟันธงที่7ล่างฟันธงที่4นะเมื่อที่แล้วฟันธงที่6ล่างฟันธงที่3นะ เมื่อที่แล้ว สิงห์ลอตเตอรี่นะ1457นะ1458 457 1458 อินทรีทองนะครับอินทรีทอง36 3678 3678วันนี้เน้นที่1กับ4นะครับ1กับ4งวดที่แล้ว3กับ6นะครับ อินทรีทองนะครับ ตอนนี้เนาะงวดที่แล้วโอเคแคปครับ3กับ6นะครับ3กับ6วันนี้1กับ4นะครับ1กับ4อยู่ในช่วงหาตัวเลขอยู่นะครับช่วงหาตัวเลขเนาะ ก็แอดมาบ้านนอกนะมาทำคลิปอยู่บ้านนอกเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ก็กราบขอประทานอภัยนะครับ ก็มาดูหน้านี้เลยนะครับหน้านี้ ใครตามอยู่นะใครตามอยู่เนาะ ใครตามอยู่3690นะครับ3690ก็มาหน้านี้กันเลยนะครับหน้านี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ฟันธงร่ำรวยนะครับวันนี้ให้7เนาะ ล่างให้5นะครับงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างนะครับเลขวิ่งเขา6 4 6 5 8ครับ ก็เข้าไปที่6เนาะ ส่วนล่างมาที่8ครับ เข้าเลขวิ่งที่8ก็ตามต่อนะตามต่อต้นโพทองงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะ ไม่เข้า นารายณ์แปลงกายนะครับวันนี้ให้1กับ4เนาะวันที่แล้วเข้านะให้6กับ0เข้าไปที่64นะครับเข้าไปที่64นารายณ์แปลงกายนะครับ ตามต่อวันนี้เนาะ เราไปหน้าหลังดีกว่านะจะได้จบ คลิปนะหน้าหลังเนาะ ก็เหมือนเดิมแล้วทีเด็ดนี่อยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์สมานชัยกับอาจารย์ดำวัฒนานะ เด่นบนอย่างเดียวนะงวดที่แล้วเข้านะ แอดให้จับคู่เลยนะ55 25 หางนะแอดให้จับคู่เลยงวดที่แล้วก็เข้านะ ตั้งแต่แอดตามมา4งวดครับหลุดแค่งวดเดียวเนาะ วันนี้เข้า4 6นะ จับคู่เลยนะ10 12 13 15 16นะ40 42 43 45 46นะ50 52 53 55 56นะ70 72 73 75 76นะ80 82 83 85แล้วก็86ครับ จับคู่เลยครับ25คู่ บนอย่างเดียวนะ เข้า ก็งวดก่อนนั้นก็56นะ56เข้าอยู่นะ56มีวันนี้วันเดียวนะครับที่ไม่เข้า865นะวันนั้นนะไม่เข้า วันนี้52 52ก็ไม่เข้า ไม่เข้าเข้าคู่โต๊ดนะคู่โต๊ด52ไม่มีในนี้นะไม่มี ทำเป็นคู่โต๊ดนะทำเป็นคู่โต๊ด ทำเป็นคู่ทางนะครับ วันนี้เข้า24เข้า24หลุดไป2งวดครับ เดี๋ยวเข้าคู่โต๊ดเข้าทุกงวดครับคู่โต๊ด25หางนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝาก FC เข้ามา ใหม่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ